สวัสดีครับวันนี้โจโจ้ครับ จะ พา นำท่านผู้ชม มาชมการฝึกซ้อมของ ทีมนักกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มาซ้อมกันที่เขาพลองจังหวัดชัยนาทครับ อย่างที่เห็นเนี่ยด้านหลังผมเนี่ย เดี๋ยวกำลังมาเด็กมีไม่กี่คนเอง วันนี้มาซ้อมแค่5 คน ตอนนี้จะเป็นการวอร์ม ติดตามชมกันนะครับ
เราก็จะได้อย่างนั้น คือถ้าเราซ้อมน้อยเวลาเราไปแข่ง พอเวลาใน เรา ก็จะได้แค่นั้น เพราะนั้นเวลาไปแข่งจริงๆเนี่ย ถึงได้บอกกับทุกคนเลยว่าเวลาไปแข่งจริงๆไม่ต้องไปบังคับเด็ก เพราะว่าถ้าจะบังคับต้องบังคับแต่ตอนซ้อม เพราะอย่าง พอมุกเคยบอกว่าเวลาขึ้นเขาทำไมไม่ยืนกดเข้าไป บอกแล้วเวลาหน้าตอนนั้นน่ะเขาทำไม่ได้หรอก เพราะเวลาซ้อมเราไม่ได้ซ้อมแบบนั้น
นักกีฬาดูดนมครับ
เพราะเราบอกให้เขายืน เขาไม่ได้ยืน แต่พอไปแข่งจริงๆแล้วจะมาบอกบังคับให้เขายืนยืนไม่ได้ทำไม่ได้ บอกแล้วว่า ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมของเรา ถ้าเราฝึกซ้อม ตามที่ร่างกายเรา รับได้ ตามที่ร่างกายเราทนได้เพราะนั้นเวลาเราไปแข่งจริงๆเนี่ย ทุกอย่างเราก็ทนได้ทุกอย่างเราก็ทำได้ เพราะนั้นถึงได้บอกว่าเวลาไปแข่งเนี่ย ถ้าเราซ้อมมาเต็มที่เราจะไม่กลัวเขา เราจะไม่ระแวง เราจะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความมั่นใจมีความฮึกเหิม พอเห็นคู่ต่อสู้นี่ เรานึกเลยถ้าโค้ชบอก มีสองรุ่นโค้ช บอกว่าให้ลงรุ่นไหนเลือกเอาเพราะมันมีสองรุ่นเราสามารถลงได้ทั้งสองรุ่น นักกีฬาที่พร้อมเสมอเนี่ยนักกีฬาเขาจะตอบเลยว่าแล้วแต่โค้ช ผมสู้ได้ทุกรุ่น สู้ได้ทุกรุ่นเพราะว่าเราซ้อมมาเต็มที่เราซ้อม พอรุ่นนี้เจอคนนี้นะคนนี้เขาเก่งนะ ก็เก่งเราก็ซ้อมมาดีเราก็เก่งใช่ไหมล่ะ คนนี้ อยู่รุ่นนี้นะเขาแบ่งมารุ่นนี้รุ่นนี้ก็เก่งนะเก่งรุ่นนี้หนูก็อยากจะลองดูรุ่นนี้มันจะเก่งสักแค่ไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหมขึ้นอยู่กับความพร้อมของพวกเราเพราะนั้นเวลาซ้อมเนี่ย สำคัญสำหรับพวกเรามาก ถึงอยากให้ทุกคนซ้อม ให้เต็มที่แล้วก็ทนมันให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราซ้อมไม่เต็มที่แล้วยิ่งระยะเวลามันก็ยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พอเราไป ไปเริ่ม intensity เริ่มเข้มข้นระยะหลังๆขึ้นมาปุ๊บ ร่างกายเราก็รับไม่ได้ กล้ามเนื้อเราก็รับไม่ได้แล้วทุกอย่างมันก็ผลท้ายมันก็คือเราก็ต้องซ้อมตามสภาพเดิมเพราะว่าร่างกายเรา ซ้อมมาอย่างนี้แล้วเราจะไปเพิ่มให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นมันก็ทำกันไม่ได้พอทำไม่ได้ปุ๊บเวลาไปแข่ง เราก็ไม่สามารถที่จะไปยืนหยัดสู้เขาได้เราก็สู้ได้แค่ช่วงระยะหนึ่งแต่พอลากระยะยาวๆขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถสู้ได้ บอกแล้วว่าทุกอย่างในตัวของทีมเราเนี่ยเราสู้ได้หมด เราสู้ไม่ได้อยู่คือความทนทาน ความแข็งแกร่งแค่นั้นเอง ที่เรายังเป็นรองเขาเพราะนั้น ทุกอย่างที่อยากให้ทำอยากให้ทำให้เต็มที่ให้ร่างกายเนี่ยเรารับความเหนื่อยได้เต็มที่ ร่างกายมันจะได้เคยมันจะได้ปรับไปเรื่อยๆค่อยๆปรับไปเรื่อยแล้วกว่าจะถึงวันแข่งเนี่ย เราก็โอ้โหร่างกายเรา firm แล้วทุกอย่างสู้ได้หมดดีหมดเราอาจจะไปเพิ่ม power speed เอาไปเพิ่ม interval อะไร ขึ้นมาหรือไปเพิ่ม track เพิ่ม การไหวพริ้วอะไรต่ออะไรอันนั้นคือเราก็ไปเสริมที่หลังได้แต่ตอนนี้คือที่เราขาดจริงๆคือขาดความทนทานกับความแข็งแกร่งแค่นั้นเองที่เราสู้เขาไม่ได้ เพราะนั้นนักกีฬาทุกคนตอนนี้ เน้นโรงพยาบาลเราเลยนะ <laughs> เพราะโรงพยาบาล <laughs> ช่วงเขาติดหนักๆนี่โรงพยาบาลเรานี่ <laughs>
สู้ลูก ไม่เหนื่อย ครับด้านหลังผมนี้นะครับก็คือการซ้อมครับของนักกีฬาทีม จังหวัดสิงห์บุรีนะครับด้านหลังครับ นี่น้องมุกนะครับ แล้วด้านหลังนั้นก็มีนักกีฬาอีกคนครับ กำลังไต่เข่าขึ้นมาครับ คนที่กำลังปั่นขึ้นมาครับคือน้องมีนานะครับ กำลังไต่เข่าขึ้นมาเลย เหนื่อยแค่ไหนดูสีหน้านะครับ แต่ก็ยังยิ้มสู้นะครับ นี่กำลังลงนะครับ ส่วนที่กำลังขึ้นมาคือน้องพลาวครับ อันนี้น้องเติ้ลครับน้องเติ้ล รุ่นใหญ่ต้องขึ้นสุดลงสุดครับ ขึ้นสู่ยอดเขา รุ่นเล็กเนี่ยจะโค้งแรก เดี๋ยวผมจะตามน้องพาวไปเนาะ แล้วก็ ถ้าไปเจอน้องพลอยกับน้องมุกเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ตามน้องพราวขึ้นไปก่อน ผมเดิน ขนาดเดินยังเหนื่อยเลยฮะ แต่ เดี๋ยวขอพักตรงนี้แป๊บนึงครับ ดูดิ แค่ครึ่งเขาเอง เดี๋ยวรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอน้องพลอยมาครับ น้องพลอยกับน้องมุกมานะครับ มาจากยอดเขานะครับ ส่วนคุณพ่อก็นั่งรอครับ ถ่ายคลิปวิดีโอ เราก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะครับ แล้วก็สมาชิกทุกคน นักกีฬาทุกคนนะครับในทีม ใครอยากจะมาปั่นมา เข้าร่วมชมรมได้นะครับติดต่ออาจารย์เลยนี่ก็มาแล้วครับ น้องพลอย เดี๋ยวมาดูน้องเติ้ลนะครับที่กำลังจะไต่ขึ้นเขามานะครับ ทิวทัศน์กำลังสวยๆเลย อากาศเย็นๆ ครับตอนนี้น้องเติ้ลกำลังจะขึ้นมาเนาะ แต่เราก็ถ่ายภาพแล้วก็เดินขึ้นมา มาแล้วครับน้องเติ้ล กับน้องต้นกับทัศนียภาพที่สวยของจังหวัดชัยนาทนะครับ ดูดิโหหน้าตายังอิ่มเอมอยู่เลยครับ โอ้เจอเจ้าถิ่นอีกแล้ว มาดีจ้า ไม่ได้มาทำอะไรจ้ามาดีจ้า มาดีนะจ้า ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับ เพื่อจะเดินขึ้นไปให้ถึงยอดเขาพลองนะครับ ตอนแรกอะน่าจะเอารถมาดีกว่า น่าจะเอารถมาดีกว่านะ ก็ชันนิดหน่อยครับ เดี๋ยวขึ้นไปกันนะครับ นี่น้องมุกกำลังลงมาเลยนะครับเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แล้วกันหามุมถ่ายวิดีโออีกสักมุมนะครับ เราก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง ใครว่าไม่เหนื่อยก็ลองมานะเขาพลองจังหวัดชัยนาท เดี๋ยวนั่งรอหามุมสวยๆนะครับ ดูสิครับเป็นไง ขึ้นนะฮะนี่อันนี้ทางลง ดูทัศนียภาพซะก่อนนะครับ งดงาม ข้างบนเขาก็จะเป็นพระนะครับเป็นวัด เขาพลองนะครับ สวยรับรองว่าสวยครับ หากท่านใดไม่ ที่จะแวะมาเยี่ยมชมนะครับ ผมว่าไม่พลาดนะครับ ได้สักการะบูชา แล้วก็ได้ความประทับใจ นะครับกลับไปด้วยเลยครับรับรองไม่ผิดหวังครับ